เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรทำอะไร ทำเพื่ออะไรเพื่อนกูยิงทิ้งหมดนี่หัวรุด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 นี่หัวรุดไป หัวรุด family เลยทีเดียว อะไรเนี่ย Open the door อ๋อสดอีนี่สด อีนี่เก็บกระสุนก่อนมา แล้วอีนี่ค่อยสดกระสุน กระสุน pick up ammo เย่กระสุนเต็มแล้ว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วฉันมีกระสุนแล้วนะ ประตูไปเปิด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 ประตูไปเอาเฮ้ย นี่ฉันกลับมาที่เดิมหรือยังไงกันเนี่ย อ๋อเหมือนฉันกลับมาที่เดิมอะนะ นี่คือมาตรงนี้เหรอ แล้วยังไงต่ออะ เฮ้ย ซอมบี้โอ้ยสัตว์นู้ซอมบี้ แต่ตรงนี้ซอมครับซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ ฉันช่วยพวกนายทำไมพวกนายต้องยิงฉันด้วยอะ ขว้างระเบิดไปแล้วนะ เฮ้ยหนีไปหนีจะระเบิดตูมระเบิดไปกินอีกลูกนึงอ้าวเฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยยิงมั่วแล้วสาดสาด สาดอุ้ยตายครับ สาดมาก you are dead สาดมากเกินอ่ะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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  เอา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 อะไรของป้าอะไรของน้อย ฟันฟันหมดฟันหมดอ่ะฟันหมดอ่ะ นี่ไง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 ลุงลุงบินไปเลยลุง อะไรอะ อะไรกะ เก็บกระสุนกัน อะไรของลุงอะไรของลุงอะไรของลุง มันเห็นแล้วใช่ไหมน่ะ คว้าหมดไปแล้ว ตูม นายได้แค่นี้กันเองเหรอเนี่ยโอ้โหระเบิดแม่ง ระเบิดสิระเบิด เอ้ยระเบิดเยอะไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห พวกนายนักปาระเบิดกะหรี่ยังไงอะนะโอ้เธอจะสดกันไปแล้วเธอ เธอตายฉันจะว่าไม่แปลกเลยนะเนี่ย สดสด สด อี ไอ สด อี ไอ อี ไอ อย่าสด อ่า อี ไอ ตายเลย ไม่ตายนะเราสามารถช่วยเขาได้นะครับ อายเธออย่าตายนะ
Looks like I'll have to keep a closer
แม่ง Left four Dead ชัดๆเลยนะ อืมไม่มีอะไรเลยนะ กระสุนหมดด้วยเหรอเนี่ยเก็บกระสุนก่อนแต่เลือด เลือดตูก็จะหมดแล้วนะ โอ้ โอ้อีนี่เลือดจะหมดแล้ว ใครก็ได้ให้เลือดเราที่ คิดว่าจะตายตรงนี้เหรอเนี่ย ฉันไม่อยากตายแล้วนะ ก็ได้ฮิวเลือดฉันหน่อยอ่ะอ๋ออีนั่นสดอีกแล้ว อุ้ยเตะผู้หญิงเหรอ พวกนายเป็นคนที่เลวมาก ฉันอยากได้เลือด มันมีเลือดกันเลยหรือไงเนี่ย ตายอนาถ อุ้ยระเบิด โอ้เอาไอ้นั่นเลือดเอาเลือดไหล โอ้เลือดไหลโอ้โหนั่นเลือดหรือน้ำแดงอ่ะนะ นี่นะเนี่ยนี่นี่แน่ Holy shit ระเบิดตูม มากันสองทางเลยเว้ย อ้าวอ้าว ลุกขึ้นมา
Looks like I'll have to keep a closer eye on you.
แหม เอ อเอา ลุกปุ๊บได้เลือดปั๊บเออเยี่ยมเออดีจะได้ช่วย โอ้โหระเบิด ตูมระเบิดตูมระเบิดตูมระเบิดตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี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  โอ้โหระเบิดอีกแล้ว โอ้พวกเองจะอะไรกันนักหนาวะเนี่ย พวกเองจะอะไรกันนักหนา ช่วยก่อนช่วยช่วยอายก่อนช่วยอายก่อนช่วยอายก่อน นะช่วยอายก่อน อ่า
Looks like I'll have to keep a closer eye on you.
ช่วยอายแล้วช่วยอาย แล้วช่วยอายแล้วช่วยอายแล้ว เก็บกระสุนนะครับแล้วก็เดินต่อไปนะฮะ เปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับ เอ่ออะไร
Weapons room located.
กระดาษฟอยล์
Let's
เจอกับกระดาษฟอยล์นะฮะ
proceed.
All right. Now find that evidence and get rid of it.
อ๋อให้เผาให้หมดนะฮะ
Evidence located.
หาแล้วเผาซะนะฮะ
Let's watch it burn.
กดปุ๊บเผาปั๊บเลยนะพวกนายจะเก่งกันไปแล้ว อยู่ตรงไหนกันเนี่ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ยไหนกันเนี่ย ไหนกันเนี่ย เจอแล้วเผาเผาอุ้ยระเบิดอีนี่ระเบิด นี่ระเบิดอีนี่คิดว่าอีนี่ไม่เห็นใช่ไหม ตรงไหนอีกอะอยู่ตรงไหนอีกอะ ระเบิดอีนี่ระเบิดระเบิดตุ้มไปเลยระเบิดตุ้มไปเลยนะ ระเบิดไม่มีอ้าวแล้ว นั่นไปไหนหมดแล้ววะ โอ้ โอ้ อ๋ออีนั่นโดนอะไร อะไรอะไรของมึง อะไรของพวกเธอเนี่ยฉันหาระเบิดไม่เจอเอ้ยฉันหา ฟิล์มไม่ต้องเผาไม่เจอนะ อยู่ตรงไหนกันเนี่ยยิงพวกนี้ทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวเกิดเดินเดินอยู่ตู้ไม่คุ้มนะ เออกระตุกกระตุกนิดนึง อ่า ไหนกันวะ ไฟฉายพวกนายไม่หัดมาพกเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อแหมมึงซ่อนซะ พวกนายนี่ซ่อนกันดีจริงๆอะนะ ปัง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  เบิร์ดไป มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ่าโอเค อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เก็บกระสุนกัน ตรงไหนอีกอะนี่ไง นี่เผาแล้วเหลืออันนึงอะนะ ต้องหาให้เจอ อีกอันนึงอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจออะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน ฉันวิ่งหามานานแล้วนะเนี่ยฉันหาไม่เจอเลยนะ ฉันเอ้ยเจอแล้ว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 เย้
Command.
Mission Complex
The evidence has been destroyed.
เก็บข้อมูลก่อน เก็บข้อมูลก่อน
Let's go.
อ่า
Those things won't stay in there forever.
ประตู อุ้ย เก็บข้อมูลก่อน โอเค เก็บข้อมูลก่อนอ่ะไม่มีข้อมูลเว้ยไม่มีข้อมูลเว้ย เก็บเลือดเลือดฉันจะหมดแล้วนะ ข้อมูล ข้อมูล อยู่ไหนวะ Code Data Code Data โอเควิ่งตรงไปนะครับ แล้วก็วิ่งลงไปเรื่อยๆนะฮะด่านนี้ยาวนะ ก็เอ้ยวิ่งไปสิ เก็บกระสุนกระสุนไม่มีเอ้ยกระสุนเต็ม อุปกรณ์เยอะเลยนะ อะไรอ่ะ คือกล่องอะไรอ่ะ เก็บหมดไม่รู้ เก็บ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 อืม นี่คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ เก็บเลือดสิไม่มีใครเก็บเลือดเลยเหรอ เก็บเลือดดี เก็บเลือดดี ไม่ไม่เก็บเลือดกันเลยเว้ย งั้นงั้นเราต้องช่วยพวกเธอแล้วนะ กดสี่เอ้ยไม่ใช่กดสี่กดสามกดสาม กดสามฟีดนี่มันคือยาอะไร เปิดประตู โอ้โห มันต้องเจอตัวอะไรอีกแน่ๆเลยอะ นิโคลายทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วยอะนะ เป็นผู้หญิงนี่หว่าลืม <laughs> เรื่องของฉันน่ะนายไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนะ ยิงแม่งนัดหนึ่งยิงขู่ยิงขู่ นิโคลาย stop นะนิโคลายหยุดนะ ฮะ เอ้ยอะไร hunter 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 โอ้โหเยอะเว้ย เอาแล้วเฮ้ยเยอะไปหรือเปล่า โอ้ my god อุ้ยซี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 เอ้ยโอ้ ลงมาเลยลงมาเลยนั่นแหละ ตายซะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว จะฆ่าฉันเลยเนี่ยฉันไม่อร่อยหรอกนะเอ้ย โอ้ย นี่ไงนี่ไงตกลงมาให้หมดนั่นแหละนั่นแหละ อะไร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  ไม่เตะเลยเตะหน้าหลุด โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยเออ กระ กระทืบแม่งกดแล้ววะกดสอง ฉีดกันฉีด อมตะชั่วคู่อมตะนะ มันไม่ตายอีกเหรอ ตายสิไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ตายสิ อุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยเลือด ปัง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  นี่เตะ เดี๋ยวตายไม่จริงเดี๋ยวตายไม่จริง อะไรเนี่ยอะไรอะไรเตะ รุมกระทืบ ตายยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีกตายยัง ตายแล้วนะ เก็บเลือดก่อนละ เยอะเกินไปแล้ว โดดลงไปข้างล่างนะ วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ เฮ้ยอู้ระเบิดระเบิดระเบิด นายคิดจะล่อฉันเข้าไปโดนระเบิดใช่ไหมล่ะ คงยากไปอ่ะนะ ปังเยี่ยม โอ้ย อะไรเนี่ยระเบิด ออกไปสิเออ อุ้ย อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเอ้ยกระตุกด้วย เอ้ยเออ อะไรเนี่ยลงมาเลยลงมาลงมาลงมา กระทืบนะ เออ เออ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  กระทืบเหรอมาเตะ กระทืบอีก ตายยังยังไม่ตายก็เตะอีกนะตายยัง โอ้ยโดนอีกแล้วอื้อ อื้อ โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย เป็นไรวะ โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย ความหมดไปแล้ว ความหมดไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันเป็นอะไรวะเนี่ย ฉันเป็นอะไรอ่ะโอ้ ไม่ไงเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วลงมา ลงลงมาโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ย โอ้โอ้โอ้ เพื่อนเราก็ตายกันหมดลุกขึ้นมาสิ ให้ลุกไม่ได้ให้เก็บกับปืนเขาแหม ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมา เราจะมาตายที่นี่กันไม่ได้นะ โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ เออ โอ้ย ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมา เออ เออ ก็จะสนทำไมมันเราวิ่งไปเลยอุ้ยโดนอีกแล้วอือหือ แล้วก็วิ่งกันไปเลยสิ เออ เอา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  เอาเป็นซอมบี้เฉยเลยเอามึง เฮ้ยกูจะเป็นซอมบี้แล้วเออ you are zombie เออซอมบี้อ่า อะไรเนี่ย ฉันเป็นซอมบี้แล้วฉันจะกินมันทุกคนน่ะ อะไรเนี่ย อะไร อ่าฉันจะกัดมันให้หมดอ่า อ่า อ่าเอาไฟไหม้ไฟไหม้หนู อะไรเนี่ยเออ เออ ตายเลยอู้ต่อใช้ใช้ไวรัสมากไปก็ทำให้เป็นซอมบี้ได้นะฮะ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เว้ยกูวิ่งแล้วจะอะไรอะไรก็เพอะ อุ้ยโดนอีกแล้วอือหือน่ารำคาญจริงพวกนี้ เฮ้ย ระเบิดไปกินซะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาวุธปลาวุธปลาวุธ โอ้ยจุดไฟจุดไฟ ไม่รู้ว่ากูไปละ ไปแล้ว ระเบิดไปสิระเบิดไปสิ ประตูเข้าไปสิเปิดประตูเข้าไปอ่ะ โอ้โหเปิดประตูเสร็จ จบจากไอ้นู่นมาเจอไอ้นี่ต่อ แหมเมื่อกี้เราก็โชว์ความโง่สู้กับมันตั้งนาน อะไรอีกอะ โอ้ยลุงเอ้ย พวกลุงจะเยอะกันไปแล้วนะ โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ที่นั่นยังอยู่ในนั้นอีกเหรอวะน่ะ โอ้โหเอ้ย โอ้ นี่ไง เอ้ยเอ้ย ช่วยสิช่วยสิมาสิ นั่นแหละ โอ้โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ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  อืม มาสิลุกขึ้นมาอุ้ย จะเป็นซอมบี้อ้าว แม่งเอ้ย ตามกูทำไมไปแดกหัวมึงเหรอ ฟื้นขึ้นมาสิฟื้นขึ้นมาไหนต้องฟื้นขึ้นมานะ โอ้ย จะเป็นซอมบี้อีกแล้วนะเนี่ย เออ เออ ฟื้นขึ้นมาก่อน ไม่รู้กูวิ่งแล้วไอสัตว์ ไม่รู้ว่ากูวิ่งแล้ว โอ้ย เออ เออ เพื่อนเราไปไหนแล้ววะ ยังอยู่นู่นอีกเหรอ โอ้กระตุกมันกระตุกจังเลยวะโอ้โอ้โอ้ ไม่รอดมันเหรอ น้องไม่รอดแล้วล่ะ ตุ้ม ฟื้นขึ้นมาสิ ฟื้นขึ้นมา นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยิงให้หมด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  ยิงมันให้หมดเลยอ่ะ เออ ไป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 เอ้ยตรงนั้นมีเลือด ช่างมาเถอะ เลือดอะไรก็ไม่ก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้วิ่งอย่างเดียว ออกจากที่นี่ให้ได้ ไม่มีอะไรเลยอะ
All right, get it together if you want to be extracted.
Mission complete นะครับโหเล่นนานมาก
Don't forget that you caused all of this.
ไม่เอ
In the meantime, we'll look into that U B C S operative.
ครับผม